สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ คู่สองคู่นะคะ มันก็ไม่เยอะนะคะ เสียงเล่นๆนะคะ บาท2บาท อย่าเล่นเยอะนะคะ มาดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 3 นะคะ พฤศจิกายน 8 6 8 8 6 8 นะคะ ทุกคน 868 นะคะ 868 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ